ช่วงนี้นะคะเราเจอ เขาเรียกว่าอะไรไอคอน
เออ
อยู่ๆมันก็เด้งขึ้นมาเป็นลักษณะนี้นะคะ กรุณาเข้าสู่ระบบก่อนแล้วก็มีนำทางมันจะไปตรงไอ
อืม
smart นะลองกด
กดไปปุ๊บ
เราก็ไม่รู้ทำไงเราก็ต้องกดไปปุ๊บมันก็
มันไม่ขึ้นอย่างนี้เนาะวันนั้นเราสแกนอะไรไปไม่รู้
แล้ว สแกนไปมันก็บอกว่า เป็นรุ่นรถสีอะไร
เออเออ
เจ้าของรถชื่ออะไรอะไรเงี้ย
ทีนี้ ทีนี้อยู่ดีวันหนึ่งคืนหนึ่งมันไอตัวนี้มันหายไปเลย
ตัววัดอากาศหาย
เออหายไปเลย
ก็ไม่แน่ใจว่า
มันจะขึ้นว่าไม่มีอะไรเลยเนาะ
ไม่สามารถจับข้อมูลได้คือไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับ
เออ อืม
ไอตัวนี้แล้วเราเข้าไป ลิงก์
อืม
กับไอตัวเมื่อกี้หรือเปล่า
ทีนี้
ถ้าสมมุติว่าสภาพอากาศหายนะคะก็เรามีวิธีแก้ไขค่ะลองกด
อืม ก็คือถามเซลล์เซลล์บอกเอารถ ไปที่ศูนย์
อ่า
แต่เราก็ลองมั่วๆเนาะมาตรง ไอ้ มาตรงตั้งค่าเนาะ
ตั้งค่า
ตั้งค่าแล้วเราก็มาตรงอะไรอะ วันนั้นกด การจัดการอะไรนะส่วนบุคคลเนี่ยเนาะ
อ่า
แล้วก็มาติ๊กนี่แหละ
ติ๊กนี่แหละคือตรงไหน
ติ๊กติ๊กสองอันเลย
โอเคก็คือเปิดสองอัน
แล้วมันก็หายไปเลยเออ
ก็คือหายไปคือพูดง่ายว่า วันนั้น
มันอยู่ดีมันเผลออะไรไม่รู้มันหลุดอันนี้หลุดไป
มันหลุด โอเคก็คือแก้ตรงนั้นละ
อืม แก้ง่ายอยู่
โอเคก็คือขึ้นปกติ
ตอนนี้ รถอยู่ที่ 18,884 กิโลละขับดีไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
มีอันนี้แหละเริ่ม
เออมีวันนั้นตกใจไอ้ที่ตัวนี้หายแหละเออ
ก็ไม่มีอะไรมากก็แก้ได้
แต่ก็แก้ได้เออ เออแล้วก็ มีไปทำเพิ่มนี่ ทำที่ห้อยเสื้อกับที่เปิดไฟ <laughs> ทำเพิ่มอันหนึ่ง
มันไม่มีที่แขวนชุดไง
มันไม่มีที่แขวนแล้วมันมีปัญหาเลยเวลาเอาเสื้อมาที่รีดมาแล้วมันเจอปัญหาเนาะ โอเค ตามนี้เนาะ